เมื่อวานเราเปิดแอร์เท่าไหร่วะ
ร้อยกว่าเนี่ย
ตอนนี้22เหมือนเมื่อวานมันหนาวมากอะตอนเช้าอะ
หนาวมาก
เมื่อกี้พี่ปรับ27ตอนแรกอะ
อ๋อ
ไม่
<laughs> อันนี้เปิดทำไม 27 27 เปิดทำไม
แต่ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็น22แล้ว
22ขอทุกคน
เฮ้ย
ทุกคน ตั้งชื่อตัวนี้หน่อย
น้อง คิดกัน ได้มาตอนไหน อ๋อ ที่มาไม่ซื้อใช่ไหมล่ะก็นี่เธอซื้อเองอะ
พี่ก็อยู่อ่ะตอนคิดเงินอ่ะ
โหเธอซื้อหลายตัวมากเธอซื้อหลายรอบ
ซื้อ 3ตัว
โห
<laughs> ซื้อแค่3ตัวเองเร็วๆชื่อ
ชื่อน้อง ชื่อน้องอะไรอะ
ชื่อน้อง หนูมีเพื่อนชื่อป่องแปง
จริงเหรอชื่อจริงๆเหรอ
เธอ เอ้าจริงๆ
เฮ้ยทำไมชื่อไฮโซจังอะเฮ้ยตั้งชื่อใหม่ให้พี่หน่อยดิ
ชื่อป่องแปง
พี่อยากมีชื่อสองพยางค์เลิศเลิศอ่ะ
ชื่อพี่เหรอ
อืม
ชื่อแบบเรียกพี่อะนะ
อืม
ชื่อ
ดีๆนะเอาดีๆนะ
<laughs> ชื่อไม่ตั้งชื่ออันนี้ให้หนูก่อนหนูถามก่อน
ชื่อน้องมันเหมือนสีมันเหมือนชาไทยแต่ไม่อยากตั้งชื่อว่าชาไทยอ่ะ
ไม่เอา
ชื่อน้อง
ชื่อน้องอะไรดี ชื่อน้องอะไรดี เอาจริงๆมันน่ากลัวนะพี่มองหน้ามัน
ชื่อน้องไททีก็แปลว่าชาไทยอยู่ดี
ไม่ชอบกินชาไทยหรือเปล่า
จริงเหรอทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ชอบรสชาติ
จริงเหรออร่อยนะ แต่ว่ากินแล้วแบบตื่นอ่ะ เราเคยกินชาไทยแล้วนอนตี 4อ่ะ จริงหนักกว่ากาแฟอีกอ่ะ
<laughs> จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ชื่อชาไทยก็ได้จบ
ไม่เอาคิดก่อนแป๊บนึง อย่าเพิ่งเคาะ
สวัสดีฮะ วันนี้มันสวยมากมาถึงตอนนี้หรือว่า บน stage ค่ะ มันเพิ่งแจ้งเพราะเพิ่งไลฟ์ เพิ่งไลฟ์ไง มีคนบอกชื่อหัวไม้กวาดโอ้โหอันนี้บูลลี่ปะ ดู
<laughs>
อันนี้บูลลี่ปะคะ
มันก็ชื่อโมฮกเถอะถ้างั้นอะ
โม ฮอปชื่อโมฮอป
ชื่อน้องโมฮก
โมฮอปเรียกยากอยู่นะโมฮอป
มันคือทรงโมฮอคปะวะขอหาก่อนนะ
โมฮอปคืออะไร
ทรงผมอ่ะ
พรมสงฆ์
มาฮอปมาฮอป
ฉันก็หายไปจริงๆตกใจเขาดูหน่อยเขา
อุ้ยจริง อืม
เอาไหมล่ะชื่อมอฮอป
เออชื่อมาฮอป
โอเคทุกคนเตือนช่วยทุกคนต้องช่วยหนูจำนะว่าชื่อมอฮอปเพราะว่าหนูลืม โอเคไหมน้องมอฮอปนะ วันนี้ร้องเพลงเพอนะหนูไม่ได้ร้องเพอคนนู้นร้องเพอ
ไม่ลองพร้อมเหมือนกัน
ทุกคนแล้วเข้าใจว่าคือแบบ inner เขาอะ
เฮ้ย
อยู่กับหนูอะ หนูแบบ
ไม่ใช่
อ่อมอะ
ไม่อ่อมดีเลยเลิศเลย
จริงปะเหอะ
อย่า negative เรา positive
โมฮอคหรือมอฮอป
มา
มาฮอป
เดี๋ยวเพิ่งนะขอดูก่อน
มาฮอก
โมฮอค
โมฮอค โมฮอคครับ พี่ให้ทายคนดูเท่าไหร่
300 500
582คน อันยอง
คนดู ปกติคนดูเธอก็ประมาณนี้อยู่แล้วเนี่ย500
อือฮึ เสียงเบาขอโทษค่ะขอโทษ ทุกคนวันนี้มีใครไปบ้าง ใครมา พิษณุโลกบ้างไหมจ๊ะ เขาบอกว่า ขอวิธีทำให้ผมยิ้มหน่อยครับ
ผมยิ้ม
ทำยังไง
ทำผมทรงมาฮอป แต่ลองทำผมทรงมาฮอปให้เขาดู
<laughs> ทำทรงผมมาฮอปนะคะ ทำทรงผมนี้
เอ้ยน้องมิชาไลฟ์
เข้าไปดูให้หน่อยเข้าไปดูหน่อย
แกก็เอาไลฟ์ไปบุกห้องนู้น มันก็จะเวอร์เกิน ส่วนเธอก็ shipper
เหงาอะไรนั่งอยู่นี่
ไม่
ไม่ใส่แว่นใส่ใจแทน จริงปะจ๊ะ จริงปะจ๊ะพี่มีขอกำลังใจในการเรียนหน่อยครับไม่มั่นใจเลย
พี่มีว่ะ
ชู่พี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันขอให้ผ่านไปได้เอ้ยพี่เอิญพี่เอิญมา พูดดังๆพี่เหงาเดี๋ยวหนูไปบุกห้องนะพี่เอิญเตรียมตัวเปิดห้องเดี๋ยวหนูจะไปพูดใส่หูพี่
พี่
ไม่พิมพ์ไปไม่ไม่ไม่
เอิญเข้าใจไหม เข้าใจไหมจ๊ะ
พิมพ์ไป no no no
พี่เอิญอยู่กับพี่บารีนไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
งง โอ้ย พี่เอิญหนูมีเยลลี่มาแบ่งพี่เอิญด้วย
แล้วแบ่ง
อร่อยมาก บอกเลย
มาเลยมาเลย
ห้องนั้นเขาดูไลฟ์แกอะสวัสดีเอิร์ลีน
<laughs>
เรียกอย่างงี้ไม่มีพี่ด้วยดูเด็กคนนี้นะคะทุกคนเด็กคนนี้เรียกโดยที่ไม่มีพี่นะคะฟังไว้ค่ะทุกคน ฟังไว้ค่ะทุกคนฟังไว้ค่ะ
ทำไมทุกคนถึงเรียกข้าว่าเอลินวะ
หมดกันความรักไม่มีนะคะ
หรือเขาพิมพ์ไม่ถูก
มาเลยมาเลย
ไม่พิมพ์ผิดเว้ยคือตอนนั้นหนูเคยพิมพ์ผิดเอ
จริงๆ เออ
นี่เดี๋ยวหนูเอา
ลิน น่ารักเอ้ยพี่ชื่อเอลินไหมน่ารักอะ น่ารักอะ
เอลิน
อยู่ไหนอยู่นี่ มันคือสีนี้แบ่งพี่เอิญไปแล้ว อร่อยมาก
อืม
ไม่อะ
นั่นแหละ ยาดีเขาดูผ่านให้พี่เอิญแกก็
นึกว่ามิชาทำเพลงนี้
สาววายเต็ม
นี่คือพี่ก็ดูไลฟ์คนอย่างนี้ปกติปะ
คือสาววาย อยู่ไลฟ์แกไลฟ์
ก็ดูเนี่ยกดเข้ามาดูปุ๊บปุ๊บแล้วก็ออก
คือสาววายมีสองเครื่องนะ
ว่าอะไรเพราะตอนนั้นก็โยนโทรศัพท์ทิ้ง
เนี่ย
อะไรอะ
แล้วก็ออก
อะไรนะ พี่จะดูไลฟ์หนูทำไมก็หนูก็นั่งอยู่นี่ จะดูทำไม อะไรอ่ะทุกคนเป็นอะไรกันอ่ะ ขาย setlist พวกนี้หน่อยค่ะ
หลังดอก
<laughs> หนูเป็นคนเลือกเองด้วยทุกคน แล้วก็
แล้วก็บ่นไม่หยุดเลยตอนเนี้ย
<laughs> หนูเป็นคนเลือกเองนะคะแล้วก็งอแงไม่หยุดเลยค่ะ เฮ้ยอย่ามาทำอย่างนี้ตอนกลางคืนนะกลัวเฮ้ยทุกคน พี่ชีเขาทำ
มาแล้ว
ไม่ให้เข้า
เสียงดังวันนี้เดี๋ยว
เอาเยลลี่มา
ไม่ให้หรอก
เอาเยลลี่มาให้ข้าก่อนนะ
ไม่ให้หรอก
ไม่เธอบอกว่าเธอจะให้พี่เอิญทำไมเธอไม่บอกว่าจะให้ฉัน
ก็มันชื่อแอคพี่เอิญ
คุยยังไม่สน
เปิดประตู
ให้อะไรก่อนบอกก่อน
ฮะ
ให้อะไร
ให้เยลลี่ได้ปะ
ไม่เอา
โอ้ย
เอาเงิน
โอ้ย
เงินสด30 ล้าน
โอ้โห
ขอร้องก่อนขอร้องก่อนพูดขอร้องเข้าห้อง
ขอร้อง
<laughs> บอกมีเปิดประตูให้หนูหน่อย
โอ้
เร็วๆมันยังไม่ได้เข้านะ
เอ้ยเปิดประตูให้หนูหน่อย
<laughs>
น่าสงสารวิชา
ลูกพี่อันส่งผ่านหนูหน่อย
โอ้น่าสงสารมาก
มันอร่อยมากพี่เอ๋ยมันโคตรอร่อย
เป็นเหรอ อ้าวเธอเลิกไลฟ์แล้วเหรอ
อ้าวหนูเถียงมา5 นาที
เร็วมาก
แม่ล่วง
สิ่งนี้อร่อยจริงมันคือของอะไรอะ
แล้วคือแกก็ปล่อยไหล ไม่เห็นเนี่ย เขาเป็นไปแล้วอะ
แม่เร็วจัง
เมื่อกี้เหมือนผีเลยอะน่ากลัว น่ากลัวเลยด้วย
อย่าพูด
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ไม่
เฮ้ยซินดี้ไลฟ์
เอาแล้วเมื่อกี้ซินดี้มัน แปลกๆ เขาอยากทำเนี่ย ขนมมีความสุข
อุ้ยพี่ชอบเพลงนี้มากเลยมิชาเคยฟังใช่ไหม
ถูก เอ้าทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่บอกแค่มิชา
เอ้าก็เห็นมิชาร้องเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้ยจะบ้า โอ้โห ไม่ได้เลย
จบแล้วจบแล้วไปแล้ว
ไม่ได้
ไปแล้วออกนอกห้องเลย เฮ้ย
อะไรอะ
โอ้โหอ่ะ
โมโหเลย
อ้าวทิ้งซินดี้เหงาเหรอ
ไม่ง่วงเลย
เมื่อกี้เพิ่งถ่ายคอนเทนต์ซินดี้เอง
คนนี้แหละ
มันชวนฉันเต้น
เอาตอนนี้เขายังมีคนไลฟ์อยู่ไหมอ่ะ
พี่ก็ดูทุกคนเลยเนาะ
ห้องพี่ ห้า
พี่เอิญเหงาแหละ น้องเอิญ
แล้วห้องพี่ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
พี่ไม่ทำอะไรค่ะ
พี่พูดไปเรื่อย
พี่เขาทำอะไรกันอยู่มีคนรู้ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
อุ้ย
บอกแล้วนะคะ
เฮ้ยช่วงนี้มีใครมาบ้าง ดู
พอละเข้าแบบเดียวพอ <laughs> แบบ
จุบมิชาเอ้ยอะไรอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอาแล้ว
เออ ทำไมมันไม่ง่วงเลยเนี่ย
มิชาไม่ให้มิชาไม่ให้โดนตัวเลยทุกคน
ถูก มันแบบไม่ง่วงขี้โม้วันนี้จุ๊บไปแล้วเหอะ
แหละ
ทุกคนมิชาไม่ให้หนูกัด
ช่วยโอกาส
อยากกัดทุกคนเลยอ่ะ ขอคนละทีได้ปะ
น่ากลัวมาก
แล้วนอนหลับเลย
พี่เอิญกลัวปะเนี่ย
กัดคนละทีแล้วนอนหลับเลย
คือพี่ต้องระวังตัวไว้เลยอะ
<laughs> ระวังนะตอนกลางคืนอ่ะ
กลัวมันลุกขึ้นมาละเมอเต้น
แย่งกันกินเยลลี่เหรอ
ไม่ได้แย่ง ให้ทายว่าตัวนี้ชื่ออะไร
เมื่อกี้ตั้งชื่อนี่
ชื่ออะไรล่ะ ชื่ออะไรล่ะ
ใบใบ
เป็นทรงผม <laughs> ดูผมน้องนึกถึงอะไร ชื่อทรงผม
น้องตั้งตั้ง
น้องขนตั้ง
เฮ้ย เออ
ไอ้พี่เอ๋ย
พี่เอิญ อะไรวะเนี่ย
โมฮอคน้องชื่อโมฮอคนะคะทุกคน
วิชารู้จักโมฮอคไหม
อะไรอ่ะ แล้วฉันไม่ได้ถ่ายฉันจะทำหน้าทำไมอ่ะ เมื่อกี้หนูพูดผมส่งเหรอ
ผม
จริงเหรอ
ทรงผม
พูดอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ ผมทรง
อีกแล้วเหรอ
ทรงผม
จริงเหรอ ขอโทษ ชื่อโมฮอคนะคะโมฮอคโมฮอค กล้ากัดพี่เอิญไหม กล้าต่อยค่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เลยเหรอครับผมตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับผม
<laughs> ปิวอะ อุ้ยไม่เอาอีกแล้วไลฟ์หนูอีกแล้วเป็นไงเนี่ย ไม่ใช่ไลฟ์หนูนี่ไม่ใช่มารีนค่ะ
แต่นี่คือ
มารีน
อาจจะคิดพรุ่งนี้หน่อย ทำว่างว่าง ไม่ใช่อย่างเงียบ
ทรงส่งก็คือทรงผม
เฮ้ย พี่เอิญพี่เอิญพี่เอิญแม่
เรียกทั้งคืนเลยเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเข้าไปในฝันนะคืนเนี้ย
เออ
เฮ้ย
นอนไหมจะนอนไหม
นอนไม่หลับแน่
มาบอกเลขพี่ด้วยนะ
เอาอีกแล้วอ่ะ
ปกติอะ
อะไรอ่ะ
ไม่ถูกโดนกิน
ก็เลขอ่ะ โดนกินทุกเดือนค่ะ ไหนเจ้าของกล้องคู่หน่อย คืออะไรอ่ะ
ฮะ
เจ้าของกล้องคู่คืออะไร ใครเจ้า
อุ๊ยซินนี่มาเหรอ
ไม่รู้
ดูเสียงห้องนี้
คือพี่ไม่ได้ยินเสียงอะไรมาจากห้องวิชาเลยเอ้ยได้ยินนิดนึงเป็นเสียง
ไม่หนูอยู่ห้องนู้น
อ้าว
ห้องข้างพี่เอล
ห้องนี้ห้องพี่แอลห้องนี้ห้องอีกสองห้องใครไม่รู้
ได้ขออะไรปะได้ขออะไรปะตอน
ใช่ก็ฉันอะได้ยินเสียงห้องเธอ
เสียงว่า
ไม่รู้แต่ดังมาก
มันไปได้ไงวะ
เราทำอะไรหลัง
ตอนพี่สาวน้อยไลฟ์อะแล้วฉันโทรหาเธออะแล้วเธอบอกเธอไม่ได้พูดอะไรเลย
จริงเหรอมัน
ก็เราไม่ได้พูด
เอ้ยเราอาจจะพูดก็ได้นะเพราะว่า
พูดเถอะ
เราแบบเหมือนเราหัวเราะอะ
เราไม่ได้หัวเราะ
หัวเราะคลิปเต้นอะ ไม่ใช่แบบเหมือนเราเปิดแล้ว
<laughs> เราไม่ได้ขับรถจริงจังมากเลยนะ
นี่แค่เมื่อกี้ก็หัวเราะดังแล้วเหอะ
ดังยังไงวะ
เนี่ยดังแล้ว
ดังยังไงวะ
ดังแบบนี้
ไม่ดังอ่ะทุกคน
อุ้ยซินดี้มาจริง
เฮ้ย ตกใจ
ใช่หรอ
อุ้ยเอาคีย์การ์ดมาปะ
ดีๆนะคะ
ซินดี้มีอันเดียวนะ
เอาคีย์การ์ดห้องมาไหม
โอ้ยตกใจ
โอ้ย
ไม่งั้นเข้าห้องไม่ได้นะ
ตกใจ ตกใจค่ะ
ซินดี้เลิกไลฟ์แล้วเหรอ
ไม่หนูไลฟ์อยู่
โกสปะคะ โกสปะคะ
ซินดี้พูดหน่อยพูดหน่อย
ก็พูดอยู่เนี่ยตรงนี้ก็พูดอยู่เนี่ย
เนี่ยเสียงดังอีกแล้ว
ก็พูดอยู่อ่ะ
พี่เราร้องไห้เร็วร้องไห้เลย
ร้องไห้ฉันนี่แหละร้องไห้
เขาหลอกออกมาปะเนี่ย
ใครหลอกใคร
คนเยอะจังคนเยอะ ทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมนุษย์เยอะจังไม่หับไม่นอนอ่ะ
แล้วหลับไหมล่ะ
ไม่หลับ
มันไม่ง่วงอ่ะ
เมื่อกี้หนูไม่รู้ห้องไหนแล้วหนูยืนด้านนอกแล้วหนูแบบได้ยินเสียงหนูได้ยินเสียงแบบเยอะมากแบบว่าแบบได้ยินเสียงแบบนกร้องจิ้งหรีดร้องแล้วหนูแบบกลัวมาก
ดีๆนะ
เอาดีๆน
ดีๆนะ
หนู
ะ
หนูแบบกลัวมากแล้วหนูแบบยืนอยู่หน้าห้องแบบว่านานมากหนูแบบห้องไหน
เราไม่ขอ
ไปขอห้องคนอื่นนะ
เออก็ใช่ไงกลัวขอห้องคนอื่น
เฮ้ยคนดู652คนสวัสดีค่ะ ใครเสียงดัง ขอกัดหน่อยดิ
มีคนบอกว่าโดนจับมาเรียกค่าไถ่
ขอกัดหน่อย ขอกัดหน่อย ขอกัดหน่อย
ไม่
มนุษย์เยอะ <laughs> ถูกต้องก็ทุกคนเป็นมนุษย์ใช่ไหมล่ะมนุษย์เยอะ ตอนเย็นกินอะไรมาตอนเย็นกินอะไรมาทุกคน
โอ้ยมอนชีชีน่ารักมาก
corn cheese กินแต่ corn cheese
รวมๆดี
ปิ้งย่างปิ้งย่าง
ถูกต้องกินปิ้งย่างมาค่ะทุกคน
หนูจะได้นอนไหม
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนไม่ต้องนอน
เราควรนอนไหม
เมื่อคืนนอนกี่โมงอ่ะ
นอนกี่โมง
ตี 3 ได้
โอ้
ตีสาม
โห ว้าว
แต่มันนอนไม่หลับอ่ะ เพราะว่า Marine ลุกไปเต้นอ่ะ ก็คือตก
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าพี่เริ่มพี่ทำอะไร ขอกัดใครขอกัดมิช่วย มิช่วยยิ้ม ยิ้ม
สภาพ
ยิ้มหน่อยซินดี้ยิ้ม เก่งมาก อะไรแอลกับสาวน้อยตกรถแล้วคืออะไร
อะไรนะขออีกที
แอลกับสาวน้อยตกรถแล้ว รถไปไหน
อ๋อ ไม่รู้
ใครเขาออกอะไรเวลาเนี้ย
คนน่ารัก
นี่น่ารักอ่ะ
มันเต้นทำไมก็ซ้อมเต้นไงซ้อม
อันนี้ถ่ายมาคิดถึงซินดี้
อยากได้
เต้นมาเต้นให้พวกเธอดูไงครั้
อยากได
บ
แล้วมันเขียนว่าห้ามถ่ายตรงนั้นอะ
อุ้ยทำผิดกฎ กลับห้องดีกว่า บ๊ายบาย
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
คืออยู่ทำไม
อยู่ทำสักอย่าง
อยู่ทำไมอ่ะเออ
อ๋อ
อยู่ทำไม
เอออยู่ก่อนอยู่ก่อนแป๊บนึงอยู่ด้วยกัน
จะไปเป็น introvert ที่ห้องแล้ว
ไม่ได้
ถูกไม่ได้
อย่าเป็น introvert ใครเขาเป็นกัน
ใช่
โอ้
ซินดี้พูดหน่อยดิพี่เหงามากเลย
แล้วคนตรงเนี้ย
โอ๊ย หนูพูดอยู่แต่เยอะไม่พูดแล้ว
พูด
ไม่พูดแล้ว
พูดเลยทุกคน
ไม่พูด
พูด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 
พรุ่งนี้มาหากันด้วยนะจ๊ะ
ไป
พรุ่งนี้มาหากันด้วยนะคะ ไหนซ้อมเต้นไหนก็บอกว่าซ้อมเมื่อวานไง
แล้ววันนี้ซ้อมไหม
ซ้อมไปแล้วไง
พี่ห้องพี่แอลอยู่ไหนอะ
นี่
สวัสดี
แต่ไม่รู้ทำอะไรอยู่
ตรงนี้เหรอ
เออใช่
อืม
ติดเลยใช่ปะ
ใช่
ติดเลย
ไปหาพี่แอลดีกว่า
อ่ะไปโทร
ทุกคนจะไปกันแล้วนะคะทุกคนพรุ่งนี้มาหากันด้วยอีกวันหนึ่งที่พิษณุโลกใครอยู่กรุงเทพรีบออกรถมาตอนนี้
โอ้โห
ทันไหม
ทัน
ทัน เนี่ยออกรถมาตอนนี้ก็ถึงพรุ่งนี้เช้าตอน6 โมง
โห ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ออกมา6 โมงเช้า อันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมไม่เหนื่อย วันนี้ไม่ค่อยเหนื่อยปะ เออทุกคนวันนี้โอเค แต่พรุ่งนี้จะ
พรุ่งนี้ตาย
พรุ่งนี้ค่อนข้างจะ
เสียงมันดังมาก
ทันทุกคนเดินมาตอนนี้ทันนะเดิน <laughs> เดินวะ ทุกคนนั่งรถมาตอนนี้ทันนะก็6 โมงเช้าของพรุ่งนี้แล้วก็มาหาหนูต่อเลย
มันน่ารักมาก
โอ้ย
ไม่ให้ดูเขามา
อุ้ยหรือว่าพี่ไม่ได้ secret อันนี้วะ
อันเนี้ย secret
เออพี่ไม่น่าได้อันนี้แน่เลยอ่ะ
ทัน
พี่เอิญได้อีตัวนี้ไปตัวที่มันถือลูกโป่งอ่ะ
ขอกำลังใจขับไปพิษโลกชู่ๆฮะเดินทางปลอดภัยครับ
ใช่ใช่สีเขียว
อ๋อคนละคอ
มันเป็นแบบนั่งใช่ปะ
ใช่
ฝนตกเหรอตอนนี้ฝนตกเหรอ
ไม่น่านะ ไม่รู้
ไม่น่านะ พิษโลกไม่น่าตก
ไม่รู้
กรุงเทพตกปือ บอกลูกสาวทีว่ามามาคิดถึงลูกสาวพี่คนไหนอะ ลูกสาวพี่คนไหนพี่บอกด้วย พรุ่งนี้ขอเมกน้อย
เฮ้ย ยังไงคะ
ยังไงคะคุณพี่
งั้นก็เตรียมตัวมาเลยค่ะ
<laughs>
เจ็บอะ
ตกทั้งวันพิษโลกจริงเหรออยู่แต่ข้างในอะแต่ได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่
เออฟ้าร้องดังมากอ่ะ
ฟ้าร้องเหมือนแบบ โลกจะแตก
อืม
คิดถึงมันนี้ที่กรุงเทพมีอีกมีอีกมีอีก ที่พมนาด วันที่เท่าไหร่
2-3ค่ะ
เดือน
พฤศจิกายน
พฤศจิกานะจ๊ะ
อีก2 อาทิตย์เท่านั้น
อีก2 อาทิตย์เท่านั้น อยากมาใต้ไหม โหอยู่เหนือให้ไปใต้เลยเหรอตอนนี้เนี่ยนะ ขอ must be now
โอ้ หลังดอกนี่
คุณเซนเตอร์เขาบอกตาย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 นะคะ <laughs> น้องทุกคนไงลูกสาวพี่เขาคิดถึงกันนะเขาคิดถึงกันนะ <laughs> อะไรอะ วันนี้เซริสเดือดไหมค่อนข้างที่จะจริงจัง
อยากมีแบบเนี้ย
ซึ่งนะคะทุกคน
คืออยากมีชั้นแบบเนี้ย
มันน่ารักอ่ะหนูอยากได้อันคริสต์มาสอ่ะอุ้ยมันมีตัวแบบข้างล่างเลยไม่เคยเห็นเลย ตัวล่างสุดอ่ะ
เออที่มันเป็นสีผิวสีแทนใช่ปะ
Yes
ไม่เคยเห็นเหมือนกันแฮะ
มันจะชอบคริสต์มาสอ่ะอันเนี้ย
โอเคค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะบ๊ายบาย
Sorry.
โอ้โห อย่าค่ะไม่ได้นะคะ ฝากบอกลูกพี่อย่านอนดึกนะลูกพี่คนไหนอีกแล้วอ่ะ <laughs> พี่บอกลูกพี่ด้วยลูกพี่คนไหนอ่ะ ลูกพี่คือหนูหรือเปล่าล่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายฝันดีค่ะผมบ๊ายบายบ๊ายบาย ไม่อะไรมันจะไป
โอ้ยกระดูกกรอบแกรบ
บายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ไปแล้วนะ อยากเห็นพี่ตะเล็ก
ไม่ได้
เขาโวยวาย
นั่นแหละคำตอบ
บายบาย ทูช็อตไปหาใครดีหูอยู่ไลฟ์ใครคะ คำตอบคือข้างหน้าพี่ค่ะ บ๊ายบาย